ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ ผมนะครับ วันนี้ผมก็จะมา อัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับรู้รับทราบนะครับแจ้งให้ทราบนะว่า ใครท่านใดที่ พอที่จะ เข้าแอป นะครับ ในการสร้างรายได้ของแอป Third Credit นี้ก็คงจะทราบดีนะครับว่าตอนช่วงเช้าแล้วนะครับ เขามีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่นะครับ ให้เราอัปเดตเวอร์ชันใหม่ เนี่ยก็เขาจะ โชว์ขึ้นมาแบบนี้ถ้าเราเปิดแอป Third Credit นะครับเขาก็โชว์มาว่าเวอร์ชันใหม่ แอปเวอร์ชันใหม่ออกแล้วโปรดอัปเดตทันทีเมื่อรับบริการและประสบการณ์ที่ดีขึ้นนะครับนะก็ เขาก็จะมีหน้าต่างอย่างนี้นะครับ ก็อัปเดตก็ใช้เวลาของผมนี่ใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงนะประมาณนั้นนะครับ ก็อาจจะแล้วแต่ เครื่องสเปคของใครของแต่ละท่านนะครับนะก็ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่เขาใช้เวลาอัปเดตเนี่ยก็นานพอสมควรนะครับ สำหรับผมนะครับเขาจะอัปเดตเพื่อ ปรับปรุง เวอร์ชันปรับปรุงในการใช้งาน ฟังก์ชัน บางฟังก์ชันนะครับนะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมกับแอป Third Credit นะครับนะอันนี้ครับคือการอัปเดตสำเร็จแล้วนะครับ ก็รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมขออนุญาตพาเข้ามาที่แอป Third Credit ได้เลยนะครับนี่ก็เข้ามาที่แอป Third Credit นะครับ ก็ดูเหมือนจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ ทั้ง ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็ดู แต่มันอัปเกรดอยู่เขาจะอัปเกรดอยู่ตรงฟังก์ชันหนึ่งนะครับ คือทีมนะครับ ตอบสนองต้องการทีมนั่นเองนะครับเห็นไหมครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตั้งแต่แรกนะ ถ้าเราเคยแคปหน้าจอทีมนี้นะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับ ก็ ฟังก์ชันของเขาก็จะเปลี่ยนเป็น เงินปันผลของตัวแทนอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยก็เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผม ลุยเดี่ยวนะครับ ก็ยังไม่มี อะไรนะครับนะก็ คำอธิบายเรื่องกฎระเบียบของเขาก็กดมาดูได้นะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็อ่านคร่าวๆนะครับ ก็ปรับปรุงตรงนี้นะครับนะก็ ระดับต้นระดับกลางระดับสูงระดับเขตระดับ จังหวัดระดับภาคนะครับ สูงสุดนะครับ ก็ประมาณนี้เห็นไหมครับ ให้เราอ่านคำอธิบายคร่าวๆว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเป็นเงินปันผลขององค์กร หรือเราทำแบบ ดึงเพื่อนนะครับ เพิ่มเพื่อนประมาณนั้นแหละนะครับ นะครับก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับนอกจากว่ากดตรงนี้นะครับจิ้มตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมีลำดับนะครับ ลำดับรายละเอียด เกี่ยวกับกิจกรรมนะครับผมนี่ก็ยังไม่ติดลำดับเลยนะครับ พี่เต้ก็อยู่ลำดับ2แล้วนะครับเนี่ย นะครับ ผมก็ยังไม่ติดอันดับเลยนะครับ นะครับก็ผมเพิ่งเริ่มทำนะครับ ไม่ว่ากันนะครับผม <laughs> ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ เห็นไหมครับก็ประมาณนี้เห็นไหมครับ ก็ ทางเขาจะอัปเกรดระบบนี่นะครับก็คือกลุ่ม ทีมนี่แหละครับนะก็ หน้าต่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มานี่เห็นไหมครับ นี่ครับก็จะวันเดือน ทั้งหมดอะไรเงี้ยนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ก็จะมีผลกระตอบสนองนะปรับปรุงประมาณนี้เองนะครับก็เมื่อเช้าเพื่อนๆที่อัปเดตแล้วเนี่ยว่าเอ๊ะอัปเดตแล้วทำไมดูเหมือนเดิมไม่เห็นแปลกอะไรยังไงเลยหรืออัปเดตให้มัน เร็วขึ้นแรงขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับคือนั่นแหละครับตรงนั้นแหละนะครับนี่ก็ประมาณนี้เห็นไหมครับเขาก็จะ ขึ้นมาแบบนี้ให้เราอัปเดตครับ NAN เปอร์เซ็นต์อะไรสักอย่างนะครับก็ประมาณนี้ก็ใช้เวลานานอยู่พอสมควรนะครับ ก็ กว่าจะได้ ฮะ ครับผมอ่ะก็ในวันนี้ก็ เป็นวันที่2นะครับเดือนพฤศจิกา ก็เป็นวันเป็นเดือน ซึ่งเป็นเดือนลอยกระทงนะครับลอยกระทงก็ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับ ในอีกไม่กี่วันอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ ก็เขาก็ ทำการอัปเดตเวอร์ชันของแอป Third Credit ใหม่นะครับ เพื่อตอบสนอง การใช้งานฟังก์ชันของทีมนะครับ แค่นั้นเองนะครับนอกนั้นก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับนอกนั้นเราก็เข้ามาดู สถิติดูคำสั่งซื้ออะไรตามปกติเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยไหมครับก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆก็ลองสังเกตเมื่อจะถอนหรือแนะนำเพื่อนก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือ ผมเองนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปสแกนแคปสแกนได้นะครับสแกนเพิ่ม เพื่อที่จะสมัครสมาชิกได้นะครับ สมัครสมาชิกฟรีนะครับใช้บริการฟรีนะครับแล้วก็ เข้ามาลงทุน เนี่ย เราเอาเงินลงทุนของเราเนี่ยลงทุนแล้วก็ได้ผลกอบกำไรนะครับ ขึ้นเรื่อยๆทุกๆวันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ระดับเครดิตก็ นะครับก็ประมาณนี้ตอนนี้นี่ผม วันนี้ผมทำไปแล้วนะครับ ก็เหลืออีกเห็นไหมครับ ก็ standard นะครับ ก็เหลืออีก44 point นะครับ44 point เองก็จะขึ้นเป็น silver แล้วนะครับ เห็นไหมครับ โอ้มาได้ครึ่งทางแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหม ก็ประมาณนั้นแหละนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ standard เนี่ยถ้าขึ้นมานี่ก็บวกอีกหนึ่งนะครับ ได้กำไรจากการชำระคืนเงินกู้ก็บวก 8% จาก 5% ก็เป็น 8% เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับทีละ step ทีละ step นะครับ ก็อดทนรอคอยภายใน 2 เดือนนะครับ ก็ได้แน่นอนนะภายในเดือนนี้นี่ผมว่า แน่นอนครับนะผมชัวร์แน่นอนนะครับ ว่าภายในเดือนนี้นี่ผมขึ้นเป็น silver แน่นอนนะครับ นะครับผม อันนี้ก็เป็น point center นะครับ point center เนี่ยผมมี 36 แล้วนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นะครับผม โอเคสำหรับระดับเนี้ยนะครับ ผมอยู่ standard เนี่ยก็ใกล้ๆจะขึ้น silver แล้วนะครับ ก็ลุ้นภาวนาแล้ว ภายในเดือนนี้แหละนะครับนะ โอเคครับผมไม่มีอะไรจะ มาเรียนให้เพื่อนๆได้ทราบนะ ก็มีบอกเรียนให้เพื่อนๆได้ทราบแค่นี้แหละนะครับนะ ก็ไม่ให้ห่างเหินห่างหายไปนานนะครับ โอเค ถ้าใคร มีความสงสัยอะไรยังไงก็สอบถาม ผมมาได้นะครับ หรือว่า คลิปมีประโยชน์นะครับ คลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์มาบอกกล่าวแจ้งให้เพื่อนๆพี่น้องได้รับทราบรับรู้นะครับ ว่าไม่เห็นเปลี่ยนแปลงอะไรยังไม่ทราบนะครับ ก็ ผม ก็บอกให้ทราบว่าอ๋อมีการเปลี่ยนแปลงที่สังเกตก็คือทีมนะครับ ตรงนั้นเองนะครับ คือการจัดการ ฟังก์ชันนั้นนะครับ โอเคครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ต่อไปนะครับ โอเคครับ สวัสดีนะครับ เพื่อนๆครับราตรีสวัสดิ์ครับ